เช้าวันนี้ครับตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการฟ้าวันใหม่นะครับออกอากาศเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับใน สาม ช่องทางด้วยกันทั้งทางวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศถ้ากรุงเทพและปริมณฑลก็คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ทางเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศแล้วก็ทางแอปพลิเคชันนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับสามารถโหลดได้ อาร์ ที เอฟ Lite หรือดาวน์โหลดที่ ไอ เอ ที เอฟ Lite ครับก็ติดตามภาพและเสียงชมแบบสดๆไปพร้อมๆกันครับผู้ชมครับเช้าวันนี้ครับผมมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับสำหรับข้าราชการและครอบครัวหลายๆท่านช่วงปีใหม่ปีนี้หลายท่านอาจจะเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็จะเป็นที่ต้องฟังการฝากที่พักเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับกับสารวัตรทหารอากาศวันนี้เรามีสัมภาษณ์เรื่องนี้กันนะครับก็ต้องขอต้อนรับท่านพลอากาศตรีวรกฤต มุขศรีผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองครับสวัสดีครับพี่หลวยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องปูแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณครับมาแต่เช้าเลยนะครับอ้าวก่อนอื่นที่จะคุยกันกับภารกิจสำคัญในโครงการฝากบ้านไว้กับสารวัตรทหารอากาศนั้นอยากให้พี่หลวยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าภารกิจของสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองเนี่ยวันนี้มีบทบาทยังไงบ้างครับ
ในภารกิจหลักของสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองเนี่ยมีหลากหลายภารกิจ
ครับ อืม
โดยรวมก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนอำนวยการประสานงานและก็
อืม อืม
ติดตาม กำกับการพัฒนาและดำเนินการเกี่ยวกับการสารวัตรทหารอากาศเรียกว่าสนผบดมกับสารวัตรทหารอากาศนั้นคือภารกิจหลัก
อืม อืม
ดูเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
อืม
การผ่านเข้าออกในพื้นที่ของทัพอากาศ
คือใครเข้าออกพื้นที่เนี่ยเป็นหน้าที่พี่ดูแลล่ะอ่าครับอืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าแล้วก็รวม
รวมถึงรวมถึงบ้านพักอาศัย
บ้านพักอาศัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่ของกองทัพอากาศนะมันจะมีกลุ่มบ้านพักอาศัยสถานที่ทำงานช่องทางเข้าออกอะไรช่องทางเนี่ยความเรียบร้อยเนี่ยอยู่ที่สำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนอ่า
ครับ ครับ อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมือง
อืม อ่าโอเคครับ ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมผู้ฟังทราบไหมครับว่าบทบาทของเจ้าที่สารวัตรทหารอากาศของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับในช่วงโควิดเนี่ยมีบทบาทสำคัญไม่น้อยนะครับในการไปดูทุกสุขพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและต้องมากักตัวนะครับในมาตรการสาธารณสุข สิบสี่ วันตรงนี้มีบทบาทยังไงบ้างครับ
ในส่วนของสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองก็ได้รับมอบภารกิจ
อืม ครับ
สอง สอง สองบทบาทบทบาทแรกคือการทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล
ครับ อ่า ครับ อืม
ก็คือการจัดเจ้าหน้าที่
อืม
ของสารวัตรทหารอากาศเนี่ย
ครับ
ไป เป็นจุดรักษาการที่ state quarantine
ก็คือไปดูเรื่องความปลอดภัยที่สถานกักกันตัวของรัฐ
ถูกต้องครับ
อ่าครับอืมอืมอืม
ถูกต้องครับมีหลากหลายครับ มีทั้งที่เดอะบาซ่าไปที่โรงแรมซีตัสโรงแรมเดวลักษ์
อืม อืม
แล้วก็โรงแรมซินนามอน
คือ สี่ โรงแรมเป็นพื้นที่ที่กองทัพอากาศรับผิดชอบอย่างดู ดู ดูได้จากภาพเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนของโรงแรม แล้วบอกว่ามีที่สนามบินด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่ประจำสนามบินหรือ
อืม
อีโอซี
อืม
ทั้ง
อืม
สุวรรณภูมิและก็ดอนเมืองครับ
อ่า ก็คือร่วมกับในส่วนของท่าอากาศยานนะครับในการที่จะดูแลนะครับ
ถูกต้องครับ
คนไทยที่เดินทางผ่านเข้าออกที่สนามบินนะครับ ถือว่ามีความเสี่ยงไม่น้อยนะครับ ในเรื่องของการดูแลตรงนี้นะฮะ
ในในการปฏิบัติงานเราก็มีมาตรการเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันให้ข้าราชการของเราไม่ให้ไป
อืม อืมอืม ครับอ่า
มีโอกาสที่จะติดโควิด
อ่าทีนี้ในส่วนของสถานกักกันนะฮะ
ครับ
บทบาทสำคัญคือดูเรื่องความปลอดภัย ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจบ้างเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เข้ามากักกัน
ครับครับ
อันนี้ชี้แจงทำความเข้าใจเขายังไง
คือเรามีแนวทางการปฏิบัติร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยรับผิดชอบหลักคือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม อืม
เราเป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นผู้ปฏิบัติ ขั้นตอนการชี้แจงต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปลัด
อืม
แต่ว่าเราเราในฐานะผู้ปฏิบัติที่ใกล้ชิดกับผู้ที่เข้า
อืม
state quarantine มากที่สุด
ครับอืม
เราก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงเหตุผลความจำเป็น
ครับ
และก็แนวทางการปฏิบัติว่าท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างในสิบสี่
อืม
วันที่อยู่กับเรา
ครับ อ๋อ ผมเคยได้มีการคุยกับพี่หลวยกับคนที่เขา กัก สิบสี่ วัน แล้วเขาได้รับการปล่อยออกไปกลับบ้านเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอุ่นใจที่มีสารวัตรทหารอากาศคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยอืม
เราดูแลยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง
อืม อืมอืม
อยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทุกปัญหาทุกข้อสงสัย
ครับ
เราเราให้คำตอบแล้วก็ให้คำแนะนำได้
อืม ครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการไปตรวจกิจการของกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร พี่ก็จัดเจ้าหน้าที่ไปร่วมตรวจ เรื่องชุดสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ อืมอืมอืม
ถูกต้องครับ
อืม
คือในภารกิจอย่างที่เรียนไปครับ เราปฏิบัติภารกิจนอกพื้นที่กองทัพอากาศ
อืม
และก็ในพื้นที่กองทัพอากาศ
อืม
ในพื้นที่กองทัพอากาศนอกจากเขาเรียกว่าชุดตรวจสมบูรณ์ร่วมกับกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศกรมแพทย์ทหารอากาศกรมสวัสดิการทหารอากาศแล้ว
อืม ครับอืมอืม อืม อืมอืม
เรายังมีการตั้งจุดตรวจ
อืม อืม
จุดตรวจในพื้นที่ในพื้นที่การผ่านเข้าออก
ครับ
บ้านพักตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างความอบอุ่นใจนะครับ ความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการ เพราะว่าเป็นที่ที่รวมคนไปอยู่กันเยอะๆนะครับ อ้าวไหนๆมาวันนี้ครับพี่หลวยครับ
ต้องครับ
อยากให้พี่หลวยเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการพัฒนาหน่วยงานสักนิดหนึ่งว่าจากนี้ต่อไปบทบาทของสำนักทหารอากาศนะครับ ในอนาคตเนี่ยวางแผนพัฒนากำลังพลไปขนาดไหนอย่างไรครับ
ในในส่วนของแนวทางการพัฒนาสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองก็เรียนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมรวมถึงน้องปูนะครับว่าให้ทราบว่า
อืม ครับ ครับ
จากวิสัยทัศน์ที่
อืม
ที่เรากำหนดไว้ก็คือเราต้องเราจะเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสารวัตรทหารอากาศที่สูงสุด
ครับ อืม อืม
การรักษาความปลอดภัยเป็นเลิศ
อืม
การเทิดทูนสถาบันและก็พร้อมรับใช้บริการประชาชน
อืมอืม
จากวิสัยทัศน์ของเราจากภารกิจที่เรา
อืม
ถูกมอบหมาย
ครับ
เรานำไปสู่การขับเคลื่อน
อืม
โดยใช้แนวทางของการพัฒนาในสามมิติ
อืม
มิติแรกก็จะเป็นมิติเรื่องของ เซนเซอร์
อ่า
มิติในเรื่องของ ซี ทู
ครับ
แล้วก็มิติในเรื่องของ
อืม
เรื่องของ
Shooter ป่ะครับอืมครับอืม
Shooter ถูกต้องครับ
อืม
ในในเป้าหมายของสามตัวเนี่ยเราต้องการในเรื่องของเป้าหมายสุดท้ายหรือ end state สุดท้ายก็คือเรื่องของ
อืม
Sustainable Smart Airport ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศ
อ่านโยบายของท่านผู้บัญชาการอากาศที่ต้องการให้กองทัพอากาศเป็นกองทัพอากาศที่ปฏิบัติภารกิจได้อย่างชาญฉลาดและก็ยั่งยืนอ่าอันนี้นี่ครับอ่าอ่า
ครับ ถูกต้องครับชาญฉลาดและก็ยั่งยืน
ทีนี้คนที่สำคัญถ้าดูจากภาพกราฟิกก็คือกำลังพลครับพี่หลวยจะมองดูพัฒนากำลังพลยังไงครับ
ถูกต้องครับ ในมุมมองของการพัฒนากำลังพลเนี่ยเราต้องเป้าหมายของเราคือเราต้องการให้เขาเป็น
อืม
smart people
อ๋ออืม
คำว่า smart people เนี่ยมันก็ต้องดูในเรื่องของความรู้ความสามารถ
อืม ครับ
เราจะทำให้เขามีความรู้มีความสามารถได้ก็เกิดจากการอบรม
อืม อืม
เรามีสายวิทยาการของเราเองในการที่ให้การอบรมความรู้ความเข้าใจทฤษฎีแนวทางการปฏิบัติงานต่างๆรวมถึงสวัสดิการต่างๆเราดูแลคือคนจะ
อืม อืม อื ม
เป็น smart หรือมีความสุขในการทำงานได้ก็มีทั้งเรื่องของการดูแลสวัสดิการที่เหมาะสม
อืมอืม
และในเรื่องของ อุปกรณ์ในการปฏิบัติงานและก็รวมถึงการเรียนการสอนที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วน
อืม อืมอืม อืม อืม ก็ต้องรวมกันคือระหว่างการฝึกอบรม
ถูกต้อง
เครื่องมือที่ใช้ฝึกอบรม ที่สำคัญคือสภาพจิตใจต้องมีความสุขด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ทำงานก็ต้องสุขเช่นเดียวกันมันถึงจะทำให้กำลังพลออกมาเป็น
ถูกต้อง
smart people
ถูกต้องครับ
โอ้
เมื่อเป็น Smart People มันก็นำไปสู่
นะครับ อื ม
Smart เอ็ม พี
อืม อืม
Smart เอ็ม พี ก็นำไปสู่ Sustainable
อืม อืม
Smart Air Force
ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนที่ส่งต่อไปยังกองทัพอากาศในอนาคตที่เป็นวิสัยทัศน์นะครับทีนี้ผมมีข้อความอยู่อันหนึ่งเขาบอกว่างานถ่ายทอดประสบการณ์จากพี่สู่น้องรุ่นสู่รุ่นนี่เป็นยังไงครับพี่หลวยฮะ
ถูกต้อง ครับ จากจากข้อมูลที่เราได้รับทราบกันก็จะจะพบว่า
อืม
ความแตกต่างระหว่างช่วงอายุ
อืม
ก็คือ generation gap เนี่ยมัน
อืม
ส่งผลในเชิงของแนวความคิด
ครับ
และก็การสื่อสารและก็วิธีการทำงานที่ผ่านมาจาก
อืม
จากสถานการณ์ของของบ้านเราในปัจจุบันก็มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องความแตกต่างช่วงอายุเนี่ย
ครับอืม อืม
นโยบายของสนพมหรือนโยบายของของผมก็คือเรื่องของการนำบุคลากรที่มีความแตกต่างในช่วงอายุเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
ครับ อ๋อ
เราจะมีการจัด
ครับอืม
buddy เราใช้คำว่า buddy หรือว่า
อ่า
partner หรือคู่ทำงานร่วมกันเพื่อให้คนที่อาวุโส
อ่า อ่า
กับคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานในสนผบดมหรือเพิ่ง
คือแต่ละคนก็ต่างมีความเก่งคนละมุมอ่าอ่าอ่า
ถูกต้องครับ อาวุโสจะได้ในเรื่องของประสบการณ์
ประสบการณ์ใช่
แล้วก็ระยะเวลาการทำงานบางคนทำงานมาเกือบสามสิบปี
เออ
กับสหทอ
เออ
ในขณะที่เด็กๆคนรุ่นใหม่เนี่ยมีไอเดีย
เก่งทางเทคโนโลยีอ่าดิจิตอลอ่า
มีความคิดมีใช้เทคโนโลยีเก่ง
อ่า
มีความทันสมัยแต่ว่าเราจะผสมผสานสองสิ่งเหล่านี้อย่างไรเพื่อให้การทำงานของหน่วยมันประสิทธิ์มีประสิทธิภาพและก็บรรลุ้เป้าหมายของเรา
โอ โอ้สุดยอดจริงฮะอ้าวนะครับนะนี่ก็เห็นเป็นภาพกว้างๆนะฮะของการพัฒนาหน่วยนะครับในส่วนของนะครับสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองทีนี้มาถึงช่วงปีใหม่
ครับ
หลายคนก็เป็นแฟนคลับนะฝากบ้านไว้กับสารวัตรทหารอากาศผมก็เป็นหนึ่งนะฮะที่ฝากบ้านไว้ทุกปีนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเอาจะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไรและมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับให้พี่เล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับก็เรียนท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็น้องปูนะครับว่า
ครับ
กิจกรรมฝากบ้านไว้กับสหเนี่ย
อืม
มันเป็นโครงการที่เราดำเนินการมาหลายปีแล้ว
ครับ
และก็ประสบความสำเร็จ
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ด้วยจำนวนผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยมากขึ้นเรื่อย
คือยอดเนี่ยดูแล้วทุกปีมันเพิ่มขยับขึ้นอ่าครับ
ๆเหตุผลเพราะว่าจากการดำเนินการที่ผ่านมาเราไม่เคยมีการโจรกรรมเกิดขึ้นเลยในโครงการเรามีความปลอดภัยยืนยันปลอดภัยแล้ว
อืม อ่าปลอดภัยกลับมาปลอดภัย <laughs> ครับ
ขั้นตอนของเราก็คือ เราจะ ประชาสัมพันธ์
อืม
ผ่านอีเมลของข้าราชการกองทัพอากาศ
อ่าวันนี้ประชาสัมพันธ์ผ่านอีเมลกองทัพอากาศแล้ววันนี้มาผ่านสื่อ ไอ พี ที วี ด้วยนะฮะอ่าอ่า
ถูกต้องแล้วก็มี คิว อาร์ Code
อ่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่เป็นข้าราชการและครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ คิว อาร์ Code นะครับเพราะ คิว อาร์ Code จะมีรายละเอียดอ่า
ใช่ถูกต้องเมื่อเมื่อสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code เข้าไปครับแล้วก็กรอกแบบฟอร์มใน
ครับ
Google Form ครับ
โอ้โหไม่ต้องมาที่สำนักงานเลยนะฮะ
ไม่ต้องมาครับ
ใช้มือถือเราเนี่ยนะกรอกได้เลยอ่า
ถูกต้องใช้มือถือกรอกได้เลยครับหลังจากนั้นก็จะมีแอดมินตอบกลับไป
ครับอืม อ่า
ระหว่างที่ท่านที่เดินทางไปต่างจังหวัดไปภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดต่างๆโดยเฉพาะวันหยุดปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราเราเรียกว่าสายตรวจ เอ็ม พี เนี่ยก็จะทำหน้าที่แทนท่านในการดูแลบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่ผมอยู่ต่างจังหวัดผมสามารถจะรู้ได้ไงว่าบ้านผมปลอดภัยไม่ปลอดภัยครับพี่หลวยครับ
เราจะสื่อสารผ่านทางแอปพลิเคชัน
อืม
ไลน์ ของท่าน
โอ้ส่งภาพมาเลยเหรอ
ส่งภาพไปเลยว่าสถานการณ์ที่หน้าบ้านท่านตอนนี้เป็นอย่างไรภาพรวมของการปฏิบัติงาน
โอ
หรือว่าสถานการณ์จริงๆเป็นแบบไรบ้างท่านท่านเหมือนท่านอยู่บ้านโดยปกติ
้ อ่า ใช่แต่จะมีคนมาคอยดูแลท่านได้
ถูกจะมีคนมาดูแลแทนท่านเอง
ด้วยอ่า โอ้นี่นะครับถือว่านำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ จำกัดไหมครับว่า อ่า ห้วงเวลาจะได้กี่วันหรือได้ตลอดทั้งช่วงที่หยุดยาว
ได้ได้ตลอดครับเราจะเริ่มรับสมัครให้ทุกท่านได้กรอกหรือแจ้งความต้องการตั้งแต่วันที่
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับอย่าลืมนะครับ
ครับอ่า
ยี่สิบเจ็ด ธันวาท่านเข้าไปใน
อ่า ครับเว็บไซต์ได้เลย
เว็บไซต์ของสำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองหรือเข้าไปที่ คิว อาร์ Code ซึ่งเราจะส่งผ่านไปยัง ข้าราชการทุกคนผ่านทางอีเมลครับ
นะครับ อ่า ผมทบทวนขั้นตอนนะครับอีกทีนะครับ อย่างแรกเลยท่านต้องสแกน คิว อาร์ Code ก่อน พอสแกนปุ๊บเขาจะมี Google Form นะครับ ที่จะกรอกข้อมูลบ้านท่านชื่ออะไรอยู่ตรงไหนยังไง เสร็จแล้วก็ส่งไปแอดมินเขารับ แต่ก็จะแจ้งกลับมา และระหว่างที่ท่านไม่อยู่บ้าน เขาก็จะมีการตรวจบ้านท่านเป็นระยะระยะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ แล้วก็จะส่งภาพความเรียบร้อยของบ้านเนี่ยส่งไปมือถือท่านตามแอปพลิเคชันนั้นโอ้โห
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการให้บริการที่สุดยอดจริงนะฮะ แล้วพื้นที่รับผิดชอบตรงไหนบ้างครับ
พื้นที่รับผิดชอบของเรามีมีประมาณ สามสี่ พื้นที่หนึ่งคือพื้นที่บ้านพักท่าดินแดงครับ
ครับ ครับ
สองทุ่งสีกัน
อืม
ถามแฟลตหลังสถานีรถไฟดอนเมืองครับ
อืม อ้าวนะครับ
ครับคือทุกพื้นที่ของทัพอากาศ
แล้วยังมีสายตรวจที่ปล่อยแถวอยู่นะครับ เข้าไปตรวจด้วยอ่าครับ
ถูกต้องครับ
อ้าว ทั้งหมดนี้ครับ ก็คือโครงการฝากบ้านไว้กับสำนักทหารอากาศ เอาท้ายที่สุด อยากให้พี่หลวยฝากถึงความมั่นใจกับบทบาทภารกิจของสำนักทหารอากาศให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
ครับก็อยากจะกราบเรียนท่านพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะครอบครัวของข้าราชการกองทัพอากาศให้มั่นใจและก็ ยืนยันนะครับว่าเราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านเหมือน เหมือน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 เป็นครอบครัวเดียวกัน
อืมมา
ด้วยศักยภาพด้วยขีดความสามารถและด้วยยุทโธปกรณ์ด้วยกำลังพลที่มีความสามารถยืนยันว่าจะดูแลทุกท่าน เพราะว่าความปลอดภัยของตัวท่านและก็ ทรัพย์สินของท่านคืองานของเราครับ
โอ้โห นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สำหรับนะครับ ความมั่นอกมั่นใจที่ปีใหม่ปีนี้แม่จะได้ไม่ต้องห่วงแล้วครับนะฝากบ้านไว้กับสารวัตรทหารอากาศนะครับ
ครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสารวัตรทหารอากาศที่ทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่างานหนักจริงๆนะครับในช่วงนี้ครับเอาละครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ครับนะ ทั้งหมดนี้ก็คือโครงการฝากบ้านไว้กับสารวัตรทหารอากาศ โอกาสหน้าเราคงจะได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองในโอกาสอื่นอีกครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หลวงอย่างสูงครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าในสถานการณ์โควิดนะครับ ในปัจจุบันนี้ครับ